สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้วีโก้ ลูกค้าก็นำมาเช็คระยะเดินทางไกลนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเดินทางไกลนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังครับผม พร้อมเจียจานนะครับผมเจียจานที่ร้านเรามีเจียจานประชิดล้อนะครับ เจียจานประชิดล้อเนียนกริบครับผมเนียนกริบเห็นไหมครับเนียนกริบนะครับ เนียนกริบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟองอากาศ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ เตรียมเดินทางไกลครับ ช่วงล่างเราก็เช็คหมดแล้วนะครับ ลูกมงลูกหมากอะไรก็ปกติครับ ไม่เสียครับผม ไม่เสีย มีแต่ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกหน้าหลังนี่ต้องเปลี่ยนครับ เพราะหมดอายุการใช้งาน ลูกค้าจะเช็คระยะเดินทางไกลก็เชิญนะครับ ที่ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผม เช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผ้าเบรก เรามีทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นยุโรปนะครับ ยุโรปเราไม่ทำนะครับทำแต่ญี่ปุ่นครับผม ส่วนคันนู้นก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างเรียบร้อยครับ รอลูกค้ามารับรถ เราจะแจ้งมีอะไรเสีย บางชิ้นส่วนมีชำรุดตามกาลเวลานะครับผมรอลูกค้าเข้ามาก็จะแจ้ง อะไหล่ที่ชำรุดเราจะได้ทำการเปลี่ยนนะครับ สอบถามได้ครับ 0890143772 ครับด่านเกวียน เซ็นเตอร์แม็กโคราชนะครับผม ช่างบอยก็ใส่ผ้าเบรกหลังนะครับ ช่างผู้ชำนาญงานกว่า 15 ปีนะครับผม ใส่ผ้าเบรกหลังเป็นดัมเบรกครับผม ล้อแม็กยาง กระบะเก๋งออฟโรดนะครับ เชิญได้ครับ ร้านอยู่ที่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาครับผม 0890143772 ครับ ร้านอยู่ไฟแดงเลยครับ ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อขุนด่านศักดิ์สิทธิ์หรือโรงเรียนอนุบาลแสนสนุกตำบลด่านเกวียนนะครับผม ขอบคุณครับ